จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าตัวละครใน Five Nights Funkin' เข้า K O U นั่นเอง ได้เวลาแล้วนะ K O U พอเล่ากลับมาที่เกม Identity V ก่อนเลย วันนี้ฮะ K O U เองโอเค นายปั่นไปนะ โอเคครับ ตอนนี้นอตันกำลังเข้าเครื่องช้านะ เข้าใจดีว่าคนเข้าเครื่องช้าก็จะเป็นยังไงอะ ว้ายตายแล้วเก๊กมาว้ายข้าไม่ยอมให้เจ้าอะฮะหนีไปพ้นไม่ได้หรอกนะคุณเอมิลี่
อ้ายอย่าไปอยู่ใกล้ฉันเลยนะก็ได้ปอดเถอะนะไปเอาคนอื่นไม่เป็นไงเนี่ยไปเอาเควายูก็ได้
เดี๋ยวสิฮะทำไมถึงใจร้ายกับผมแบบนี้ บอกให้ล่าผมไหมเหรอ ผมเพิ่งมาใหม่อีกนะ เอาละฮะก่อนอื่นก็หยิบหุ่นมา แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปหาเครื่องอื่น แล้วก็ไงต่อนะ เออ ยังไงต่อฮะคุณนาอีฟ ง่ายๆนิดเดียวไปปั่นเครื่องอื่นไม่พอนะ ซึ่งเธอก็ต้องปั่นด้วยนะฮะเควโย โอเคฮะ อืมอืมปั่นเรียบร้อยโอเค ส่งหุ่นไปเรียบร้อยแล้วไงต่อ เออ ส่งหุ่นไปแล้วก็สลับไปสลับมา แถวนั้นแหละ เหมือนกับเล่นเทรซี่น่ะ
ไปหนีไปแล้วฮะฉันจมอยู่ตรงนี้
จะหนีไปไหนคะคุณเอมิลี่ คุณนอตันได้โปรดกลับมาช่วยคุณเอมิลี่เถอะนะคะเคลยูขอนะ จะหนีไปไหนคะคุณเอมิลี่
ก็หนีไปจากเธอไงฮะอีปีน้ำ
กล้าพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณเอมิลี่
เดินเดินเดินซุปเปอร์นอตันมาช่วยแล้ว นี่เนี่ย
โอ้ยฉันเจ็บนะทำอะไรกูแกเนี่ยไอ้แม่เหล็กเฮ้ยตายแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วต้องต้องเดินซ้ายเดินขวา
ไปปั่นซิแกวะโยฉันจะตายแล้ว
วันใดว่าบูชินได้อยู่
หมดความเป็นผู้หญิงหมดเลยวิฝากไปก่อนเถอะได้เวลาจับคุณนั่งเก้าอี้แล้วสินะ
ปล่อยฉันไปเถอะช่วยหน่อยนะตาน
ไม่รู้จะช่วยยังไงดีไปแล้วลาก่อน เฮ้ยตายเจ้าป๊อตนอตัน โหเอ้ยป๊อตจริงๆเลยนอตัน
คุณนาอีฟอย่าลืมตั้งใจปั่นให้นะครับ ผมพยายามจะปั่นให้กับพวกคุณทั้งห้องอยู่นะครับ โอเคไหมครับ
โอเคใช้ใกล้ ซูเปอร์นอตันมาช่วยแล้ว ได้เวลาปาไม่เลยใส่เกต
ฉันเจ็บโว้ย
ต้องรีบไปช่วยเอมิลี่ก่อนไม่งั้นซูเปอร์นอตันซี่ม่องเฮงแน่นอน
คุณมากเลย
รีบดีไปก่อนคุณเอมิลี่
นี่แน่ตีโดนสักทีโห
ฉันต้องรีบไปหา K.O.U แล้ว K.O.U อยู่ไหน ช่วยฉันด้วย
อ้าวเฮ้ย ช่วยกันไปแล้วเหรอฮะนอตัน
ช่วยไปตั้ง มาหาผมตรงนี้ได้เลยนะคะ ผมปั่นอยู่ตรงเครื่องนี้นะคะคุณเอมิลี่มาได้เลย โอเค ปั่นเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เอะอยู่ไหนนะเอมิลี่ เอเมื่อไหร่คุณเอมิลี่จะมา เฮ้ฮะ เอมิลี่ ไม่ได้อยู่สไลเดอร์ คุณเอมิลี่ฮะ ผมจะรักษาคุณเองนะคะ ไม่ต้องห่วง
งั้นฉันปัดแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะฮะคุณเอลเควยู ไม่เป็นไรหรอกฮะ ผมก็เขินเป็นเหมือนกันเอาล่ะคุณเอมิลี่อย่าลืมไปรักษาตัวเองแล้วผมก็ใช้หุ่น ในการแบบไปแบบไว้ตรงประตูกัน เพราะว่าเจ้าของช่องบอกว่าไว้ตรงประตูอ่ะอาจสามารถเปิดประตูได้ดีนะของเจ้าของช่องนี้เล่นไอเดมากี่ปีแล้วนะ เคยูฉันสารภาพเลยว่าเล่นไม่กี่ปีหรอกคะเล่นได้แค่ปีสองพันยี่สิบอ่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วเกตตามเรามาแล้ว ใครก็สั่งให้นายลากมาล่ะเฮ้ยฮะ นายเอฟคุณเอมิลี่มีคนลากมานะครับ โอ้โห ผมไม่ได้ลากมานะ คุณนายอีฟลากมา
อีนายอีฟอีฆาตกรตัวที่สองนี่เฮ้ยอีฆาตกรเลยลากมาหาทำไมฉันก็ใกล้ตายแล้ว ต่อไว้ต้องจูบอีกแล้วสินะโว้ยฉันเบื่อหน้าแกจริงเฮ้ยไอ้พายน้ำเนี่ย
พูดแบบนี้ได้ไงคุณเมรี่เออเจ็บนะ เกสเสียงตอนเธอเจ็บมันน่ารักมากเลยนะเนี่ยนะ <laughs> เงียบไปเลยคุณเอมิลี่ ให้ฉันจับคุณให้ได้ก่อนเลยฮะต้องตีให้ลายเลยนะฮะ อย่าพูดถึงเสียงฉันเมื่อกี้นะคะ
ขอโทษทีฉันไปก่อนละ
ตอนนี้ผมกำลังปั่นรหัสอยู่ครับ คุณนาอีฟไม่ต้องห่วงหรอกครับ โอเคไหมครับ คุณนาอีฟ
โอเคแล้วนะฮะเกลโย อย่างน้อยแกก็ปลอดภัย
โอเคครับ เอาล่ะเคลยูได้ช่วยฮิวฉันหน่อยดีแหละปาแม่เหล็กใส่แม่ง
นอนตายจะให้ฮิวดีๆไปให้ก็เตี่ยวซะหักไปเลยเนี่ยฮะ เอาดีๆกลัวแล้วครับ อย่าทำร้ายผมเลยนะครับ
โอ้โหทางด้านนั้นนะโหดมากเลยนะเนี่ยขนาดเป็น survive นะเนี่ยเป็น hunter นี่คุณน่าจะ เรียบร้อย
โอ้โหทหารรับจ้างอย่างฉันไม่เคยเห็นใครโหดเท่ากับเธอมาก่อนเลยนะเอมิลี่
เดี๋ยวพูดมากแล้วเอาเข็มฉีดยาเจาะปากให้นี่ฮะ เดี๋ยวเธอ
เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะเฮ้ย hunter นะ hunter ไม่
โอ้โห เควยูในขนาดเป็นผู้หญิงนี่โหดมากเลยนะเนี่ย เออผมมีเรื่องสารภาพนะครับเพราะคุณไม่เชื่อคุณก็เชื่อก่อนนะครับ ว่าไปเลยสิเควยู
เราอยากรู้ว่านายเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่า
หรือว่านายเป็นผู้ชายหน้าสวยอะเหมือนกับเฮก้าน่ะ
ฮัชเชลเหมือนมีใครนินทาแล้วว่าเดี๋ยวเธอ
เออจะว่าไปเจ้าของช่องก็หน้าสวยเหมือนกันนะเนี่ยฮะนะขนาดน่ารักขนาดนั้นนะฮะฝันเขาก็อยากจะกินหน้าของเจ้าของช่องเลยนะ
ฉันได้ยินนะเอมิลี่ เดี๋ยวเธอเฮ้ย เธอนี่มันร้าย
เออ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 ประตูไปตรงไหนเหรอประตูตรงไหนงั้นลงสไลเดอร์กันวิสนุกจังเลยที่เล่นสไลเดอร์นะเนี่ย
เอาล่ะฉันพร้อมจุดเครื่องแล้วไอบิลลี่
เอมิลี่โว้ยไม่ใช่เอมิลี่
คุณออตันขึ้นไปไหนแล้วล่ะครับ
เออ
ทำอะไรของนายนี่เควยูโอ้โหนายนี่มัน
ขอโทษจริงๆผมขอโทษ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 
โอ้โหอะไรของนายเนี่ย
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษขอโทษจริงๆนะคะ
อ้าวฮูล่าอยู่ใกล้ฉัน
แอะฉันเกลียดนายเควโย
ฆาตกร
ฉันเกลียดนายเควโย
ขอโทษจริงๆผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษนะคุณนอตันผมขอโทษ ผู้เล่นใหม่ฮะคือแบบเรียกว่าไงได้เนาะผู้เล่นใหม่เขาก็ไม่รู้นะโทษเขาก็ไม่ได้นะ
นอตันเกกันจะพูดว่าจะโทษฉันได้ไหมคะที่ฉันไม่สอนเขาอะฮะฉันไม่มีเวลาสอน
โว้ยฉันทำในคลิปอยู่คุณนอตันไม่อยากรู้ความลับของผมแล้วผมเป็นผู้ชายนะครับคุณนอตัน
อะเด้
ตอนแรกจะได้เห็นแกว่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
งั้นไงท่านเกตพูดถูกจริงๆด้วย
ข้าบอกแล้วข้าเคยฟังเพลงของเจ้าอยู่นะ เฮ้คุณฟังเพลงของผมตอนไหนเหรอครับ อ๋อเพลงของเจ้าอะร้องซะน่ารักเลยนะเนี่ยค่ะเป็นผู้ชายแท้ๆ
นายเป็นได้ยังไงเคยูไม่เข้าใจ
โอเคได้เวลาหาเจ้าแล้วสินะ
นี่แน่ปาแม่เหล็กค่าเคยู
โอ้ยเจ็บนะน่ะคุณแกมีคนทำร้ายผมครับ
ทำร้ายเคยูก็จุ๊บเปล่าท่านนายอย่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคร
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคัะ
บ